สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สิบสาม เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดกับดาวโจนส์ vip นะครับ กับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะลาวกาชาดนะครับก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับผมให้สี่กับห้าเนาะ นะครับไม่มาหลุดนะครับแปดสาม ชุดวินพิเศษก็ไม่เข้านะครับ ก็มีเลขหกมีเลขเก้าไม่มีเลขสองเนาะ ครับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ก็ผลออก ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้า นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้า นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ชุดวินนะครับ เข้าที่ เก้าแปด เนาะสำหรับดาวโจนส์นะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับ เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขเก้า แต่ผมก็จับให้เนาะเก้าแปด แปดเก้านะครับก็เน้นให้ด้วยนะครับสองตัวผมเน้นให้ห้าแปดจับที่ ห้า เอ เก้าแปด ก็เข้าชุดนี้นะครับ เก้าแปด แปดเก้า ตัวกลับแล้วก็ชุดวินเนาะวิ่งโลดนะครับ ส่วนกาชาดก็หลุดนะครับ กับแนวทางหลุดแนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ สิบสี่ นะครับวันที่ สิบสี่ เดือนสองพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณนะครับวิเคราะห์ หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูลาวกาชาดวันนี้นะครับสำหรับชุดวินวันนี้ผมลงให้ดึกหน่อยเนาะนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ลาวกาชาดนะครับชุดวิน วันนี้ผมให้ที่ สี่หกห้าหนึ่งแปด สี่หกห้า หนึ่ง แปด กับ สี่หกห้าหนึ่งแปด ก็เลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมมันได้ที่เลขสี่กับเลขหกนะครับก็จับที่เลขสี่ตัวเดียว ใครจะเล่นสองตัวก็ได้นะครับ กับสี่กับหกผมเลือกมาเลขสี่ตัวเดียวนะครับก็จับไล่เลยเนาะ จะไปที่ จะไปที่สี่ สี่หนึ่ง ก็ไปกับสี่หก สี่หนึ่ง สี่แปด แล้วก็ หกแปดเอาตัวนี้ผมไม่ได้เขียนนะ สี่หกสี่หนึ่งแล้วก็สี่แปดขอโทษสมาชิกด้วยเนาะ เออ ก็ไล่อยู่นะสี่หกสี่หนึ่งสี่แปด เขียนให้เลขสี่ตัวเดียวเลย สี่หกสี่หนึ่งสี่แปดนะอีกชุดหนึ่งนะครับก็จับไปที่หกแปดนะครับ หกแปด ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวผมจับให้ที่ ห้าหกหนึ่งกับห้าสี่ห้าสี่แปดเนาะ ห้าหกหนึ่ง แล้วก็ ห้า สี่ แปด นี่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ผมเน้นให้ที่ ผมเน้นให้ที่สี่แปดกับสี่หนึ่งนะครับ สี่แปดกับสี่หนึ่ง ครับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ชุดวิน ผมให้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สองสี่ ส่วนเลขเด่น ผมจับให้ตัวเดียวเลยเนาะเลขเด่นผมให้ที่ เลขศูนย์ มันได้ศูนย์กับหกนะครับศูนย์กับหก อ่ะก็เขียนไปเลยเนาะเดี๋ยวสมาชิกตัวผมเน้นให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลขหก ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเลขหกสังเกตแนวทางนะครับมันชนกันที่เลขหกนะครับ วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขศูนย์นะครับ ก็จับไล่เลยนะครับศูนย์ ศูนย์อะไรดี ตัวที่น่าเล่นที่สุดนะครับก็มี ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับ ไม่มีแปดเนาะต่อไปครับศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์หก นะครับศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สอง ตัวหนึ่งที่ผมจะกันไว้ให้นะครับกันให้ก็คือ หนึ่งสองเนาะ หนึ่งสอง นะครับกันไว้อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสอง ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับไว้ที่ แปดหนึ่งสอง แล้วก็ สี่ หนึ่งสอง ครับส่วนใหญ่นะครับสามตัวผมจับตัวกันไว้เนาะนะครับเพราะว่า <coughs> มันติดสามตัวชุดชุดบนนะครับ ศูนย์มันอาจจะไปล่างนะครับสามตัวอาจจะไปบนนะครับบางทีจับไม่ตรงกันนะครับ เพราะวินมันเป็นวินบนล่างนะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้เนาะเน้นได้ที่สองชุดนะครับศูนย์หก ก็นี่แหละศูนย์หกกับศูนย์สี่ นะครับศูนย์หก ศูนย์สี่แล้วก็กันหนึ่งสองไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะมันอาจจะติดบนนะครับ เรามาดูเลขกำลังวันวินพิเศษเรายังไม่ได้จับวินพิเศษ วินพิเศษผมจับให้ที่ เดี๋ยวมันชนกันที่ หกนะครับ บางทีลาวกาชาดนะครับมันไปออกดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์มาออกลาวกาชาดฉะนั้นผมถึงจับวินให้นะครับ ว่าเวลาลงแนวทางรวมกันนะครับ สังเกตดูหลายคลิปที่ท่านติดตามนะครับมันจะสลับกันมานะครับบางทีฉะนั้นผมเลยจับชุดวินพิเศษนะตั้งแต่ผมลงลงแนวทางให้นะครับมันก็สลับกันบ้างหรือว่าออกตรงๆบ้างนะครับ <coughs> ฉะนั้นผมเลยจับชุดวินพิเศษเนาะก็มาดูกัน เลขเด่นสี่หก ชนที่เลขเลขหกนะเอามาเฉพาะเลขศูนย์ ส่วนเลขกำลังวันวันจันทร์เอ้ยขอไปกับวันเสาร์ ก็คือเจ็ดกับศูนย์ ศูนย์มีอยู่แล้วนะครับ เจ็ดกับศูนย์คิดว่าผมเลือกเอาเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ ส่วนเลขเลขสูตรกำลังวันมันได้หนึ่งกับหก ฉะนั้นผมก็จ่ายใส่ไปเลยเนาะ หกมันมีแล้วฉะนั้นตัวที่ขาดไปก็คือเจ็ด ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์ก็คือกำลังวันวันเสาร์ แล้วก็หกกับหนึ่งก็คือ เลขสูตร นะครับก็จะได้ชุดวินชุดนี้นะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้งสองแนวทาง ครับก็เอาไปวินลาวกาชาดได้แล้วก็วินดาวโจนส์ได้นะครับ สังเกตมันจะติดสี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับขาดสี่เจ็ดไปก็ระวังด้วยนะครับผมจับที่สี่หนึ่งก็ระวังสี่เจ็ด นะครับส่วนตัวนี้นะครับ มีหก อันนี้หก ส่วนศูนย์ตัวที่ผมจับศูนย์สี่เห็นไหมศูนย์สี่มีศูนย์หกมีนะครับ ไม่มีมันไม่มีศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งสองหนึ่งผมถึงคิดว่าเป็นตัวกัน ครับ ครับเรามาดูเลขกำลังวัน เลขกำลังวันผมเขียนไว้ข้างบนนะครับเขียนไว้ข้างบนเลยเนาะนี่ชุดนี้เลยนะครับ เลขกำลังวันนะครับวันเสาร์ บางหลายที่อาจจะให้หลายตัวนะครับ ซึ่งหลักๆของเขาเรียกวันเสาร์ก็เป็นเลขเจ็ดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวข้างหลังก็หลายๆที่นะครับอาจจะใช้สองตัวสามตัวนะครับอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ก็คิดกันไม่ได้แต่ว่าเลขยืนหลักๆก็คือเลขเจ็ดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมให้ที่เจ็ดกับศูนย์นะครับวันเสาร์ ส่วนเลขสูตรเป็นสูตรคิดกำลังวันนะครับเลข ก็จะเป็น เลขหกกับเลขหนึ่ง นะครับก็ได้ชุดนี้นะครับเลขกำลังวัน ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับเอาไปใช้ได้ทุกแนวทาง ท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขของท่านเองจะเล่นแนวทางไหนก็ลองเอา สี่ตัวนี้ไปประกบดูนะครับ ท่านได้หนึ่งท่านจับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งก็ไล่ไปนะครับได้สองก็สองเจ็ดสองศูนย์สองหกสองหนึ่งเนี่ย ถ้าท่านได้เลขเด่นมาหรือท่านจะวินเอาแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็เติมเลขท่านมาตัวหนึ่งแล้วก็ไปวินเลย เนาะหวังว่าสมาชิกคงเข้าใจนะสำหรับเลขกำลังวันนะครับก็เอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับมันเป็นเลขกำลังวันของวันที่สิบห้าคือของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เริ่มจากดาวโจนส์เป็นต้นไปนะครับดาวโจนส์ vip ท่านจะเอาไปเล่นดาวโจนส์อะไรแล้วแต่เนาะก็ลองเอาสี่ตัวนี้ไปประกบดูนะครับหรือท่านจะไปเล่น แนวทางอื่นๆนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนาะก็วนไปเลยทุกแนวทางครับ จนมาบรรจบ ลาวกาชาดของอีกวันนะครับที่ผมลงให้นะครับมันถึงจะเปลี่ยนเลขกำลังวัน ก็ใช้ได้ทั้งวันนะครับเลขกำลังวัน ใช้จนถึงลาวกาชาดอีกรอบนะครับ ครับหรือว่าท่านจะเล่นกาชาดก็ได้เอาเนี่ยกำลังวันเนี่ยไปจับเนี่ยไอ้เลขเด่นเนี่ยไปจับเนี่ยสี่ไปสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่หกสี่หนึ่ง หกก็มีแล้วเนี่ย เนาะหกก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วก็หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่ง เนี่ยก็จะติดเลขกำลังวันอยู่ในชุดวินพิเศษ ครับก็จะรับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสี่ เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ ก็เข้าวันใหม่เนาะเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับถ้าเป็นของวันที่สิบห้านะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ